ย้อนกลับไปกว่า 2,600 ปีก่อน ณ กรุงกบิลพัสดุ์ เริ่มต้นจากพระสุบินนิมิตอันน่าอัศจรรย์ของพระนางสิริมหามายา ณ ลุมพินีวัน ประสูติกาลแห่งมหาบุรุษ เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ที่ก้าวเดินเจ็ดก้าวพร้อมดอกบัวรองรับในทันทีที่ลืมตาดูโลก คำทำนายดังก้อง หากครองเรือนจักเป็นจักรพรรดิ หากออกบวชจักเป็นศาสดาเอกของโลก พระเจ้าสุทโธทนะจึงสร้างปราสาทสามฤดู ขังพระองค์ไว้ด้วยความสุขทางโลก มิให้พบเห็นความทุกข์ใดๆ ทรงเป็นเลิศทั้งศาสตร์และศิลป์ สมบูรณ์พร้อมทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ มีพระชายาที่งดงามและพระโอรส ชีวิตที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบ แต่ในพระทัยกลับรู้สึกว่างเปล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อทรงเสด็จออกนอกพระราชวัง ความจริงที่ถูกปิดบังก็ปรากฏ ทรงได้ทอดพระเนตรเห็น คนแก่ คนเจ็บ และคนตาย นี่คือชะตากรรมที่ไม่มีใครหนีพ้น แต่ท่ามกลางความทุกข์ ทรงเห็นสมณะผู้สงบเยือกเย็น แสงสว่างแห่งความหวังจึงบังเกิด ในคืนที่เงียบสงัด การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้น ทรงสละทิ้งราชสมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์ มุ่งหน้าสู่ความมืดมิดเพื่อค้นหาแสงสว่าง ณ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ทรงปลงผม เลิกเป็นกษัตริย์ เข้าสู่เพศบรรพชิตอย่างสมบูรณ์ ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา ทรมานพระวรกายอย่างแสนสาหัสถึง 6 ปี จนร่างกายซูบผอมเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก แต่ยิ่งทำกลับยิ่งห่างไกลจากความหลุดพ้น จนเกือบสิ้นพระชนชีพ จนได้ข้อคิดจากพิณสามสาย และรับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา จึงค้นพบทางสายกลาง ทรงมุ่งหน้าสู่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นประดุจหินผา แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไป เหลือเพียงหนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ จักไม่ลุกจากที่นั่งนี้ พญามารเข้าขัดขวาง ทรงใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสผืนปฐวี เรียกแม่พระธรณีมาเป็นพยาน ในยามรุ่งอรุณ เมื่อดาวประกายพรึกปรากฏ จิตของพระองค์ก็หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน จากเจ้าชายผู้พรั่งพร้อม สู่มหาบุรุษผู้เสียสละ เพื่อชี้ทางสว่างให้แก่โลก ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น